ที่ท่าเรือเต็มแล้วจะเอาของท่าเรือมาไหว้ที่นี่พอได้อยู่ <laughs> ไม่มีอำนาจใดในโลกล่า ผู้ปกครองต่างมาแล้วสาบสูญ ไม่มีอำนาจใดล้ำเลิศน่าเทิดทูน ประชาชนสมบูรณ์นิรันดร์ไป พี่น้องที่เคารพครับ ความตั้งใจวันนี้ ที่จริงจะไม่มาขึ้นเวที อยากมานั่งสนทนากับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่อยู่ข้างหลัง ที่มาจากปากใต้ก็เยอะ ก็ได้สนทนากันพอสมควรอยากเป็นผู้ชุมนุมบ้าง ถนัดเรื่องคลุกฝุ่นน่ะ แต่ว่าบังเอิญ น้องเดเด้บอกว่า พี่นันเอาสักหน่อย เพราะวันนี้ผู้ปราศัยหลักๆนั้น เสียงชำรุดหมดแล้ว ก็เลยมาขัดตาทับหน่อยในเวลาไม่มากนัก พี่น้องที่เคารพครับ ก่อนขึ้นเวที ได้หันไปดูโปสเตอร์ที่เขาติดข้างหลัง ว่าห้ามพูดถึงเพศสภาพ ไอ้ผมมานึกดูแล้วเอาแล้วนายกเรามันผู้หญิงเนี่ยแล้วเราจะพูดยังไงวะ ก็ไม่เอาอุ๊งอิ๊งก็แล้วกัน พูดถึงนายกก็แล้วกัน นายกที่วุฒิภาวะต่ำ นายกที่ไม่รู้เหนือรู้ใต้ก็แล้วกัน ไม่รู้แดดรู้ฝนก็แล้วกันเอาแค่นั้นนะ พี่น้องที่เคารพครับ เขาก็โชคดีเหมือนกันนะ ในช่วงที่เรากำลังยำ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 กำลังจะ ใส่พริกพอดีอ่ะบังเอิญตึกมันถล่มเสียก่อน เลยกลบเรื่องซุกหุ้นซุกพีเอ็นอะไรของเขาหมดซุกป่าซุกวัด ข่าวนี้หายไปเลย แต่ว่าพี่น้องครับ นั่นมันกลบด้วยชีวิต มันกลบด้วยความเจ็บปวด มันกลบด้วยความสูญเสีย เพราะฉะนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่าภูมิใจของพวกเราพี่น้องทั้งหลาย ความชั่วของเขาไม่น่าจะเอาชีวิตของใครไม่ว่าจะชาติไหนมากลบข่าวที่มันชั่ว สื่อมวลชนก็เหมือนกัน อย่ามุ่งแต่ข่าวนั้น เอาข่าวนี้บ้าง เอาข่าวสนามกอล์ฟอัมพายบ้าง เอาข่าวบ้าน เขาใหญ่บ้าง เพราะฉะนั้น ไอ้ข่าวเหล่านี้นั้น มันก็สร้างความสูญเสียสร้างความอัปยศให้กับชาติบ้านเมืองแบบยั่งยืนเหมือนกัน เดี๋ยวพอข่าวนี้จบจางหายไป ไม่รู้ข่าวไหนมากลบอีก มากลบบ่อนกาสิโน มากลบบ่อนออนไลน์ เพราะฉะนั้นพี่น้อง เราอย่าไปหลงกลหลงทาง ทางใครทางมัน การต่อสู้ของพ่อแม่พี่น้องเป็นการต่อสู้ที่ชอบธรรมใช่ไหมครับ เป็นการต่อสู้ที่ไม่มีใครปฏิเสธใช่ไหมครับ การต่อสู้เพื่อคัดค้านอบายมุขมันหน้าไหนที่บอกว่าการต่อสู้ของเรานั้นมันไม่ดีมันไม่ถูกมันไม่ต้อง บอกมาสิ ไอ้ที่บอกว่าโอ้ยม็อบเนี่ย ม็อบเล็กน้อย ม็อบน้ำจิ้ม ไอ้คนพูดอย่างนี้ไอ้พวกเต่าล้านปี ไอ้สมัยก่อนที่เขาชุมนุมกันเมื่อศึกพฤษภาทมิฬ16 มกไอ้14 ตุลา พวกนี้ สมัยนั้นมันไม่มีโซเชียล โทรศัพท์กระดูกหมาก็ยังไม่มี แต่วันนี้ เรานั่งกันตรงนี้ เสียงที่เราเปล่งไปจากตรงนี้ มือที่เราตบเสียงดังตรงนี้มันดังก้องไปทั่วประเทศพี่น้อง เพราะฉะนั้นอย่าลำพอง อยู่ที่ว่าเวทีคปท.ก็บอกว่าเฮ้ยเอาเลยสู้อย่าถอย แล้ววันนั้นคนจะออกมาพี่น้องแล้วจะเห็นฤทธิ์ว่ามันน้ำจิ้มหรือเปล่า พวกนี้มันดูถูกประชาชนมาอย่างนี้มาช้านาน มันเปลี่ยนสีเปลี่ยนนิสัยมันเปลี่ยนเก้าอี้เปลี่ยนนิสัยมันก็เปลี่ยน วันนี้มันได้นั่งเก้าอี้ใหญ่โต อุดมการณ์ไปไหนหมดไม่รู้ นิสัยมันก็เปลี่ยน เห็นไหมครับพี่น้อง เพราะฉะนั้น ความรับผิดชอบของประชาชนต่อประเทศชาติ อย่าไปขวากไว้กับใคร เพราะประเทศมันเป็นของคนทุกคน ไม่ต้องไปฝากกันนักการเมือง ประมาณย้ายพรรคกันตลอดเลย มันขายตัวกันตลอด เวลามันมาเจอเราในคราวหาเสียงนี่มันกราบตีนมัน หมาอยู่ข้างหน้าเรามันก็กราบหมาก่อนอะ ก่อนจะถึงเราอะ แต่พอเลือกตั้งเสร็จเรากาให้เสร็จมันหายหัวไปเลยพี่น้องจริงไหม นี่คือนิสัยพวกนี้ ไม่ว่าจะพรรคไหนละ เพราะฉะนั้นประชาชนอย่างเราต้องยืนให้มั่น จิตใจให้มั่น เลือกคนที่เลวน้อยที่สุดก็พอ ไอ้คนที่มันเลวไม่เลวเลยนะมันไม่มีในโลกนี้ โดยเฉพาะนักการเมืองไทย อยู่ที่ว่ามันเลวน้อยเลวปานกลางเลวที่สุดเลวมากเท่านั้นเอง แต่ตอนนี้มันถึงขั้นที่ว่าเลวสุดๆพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราอย่าวางใจเด็ดขาด หลายวันผมพูดเรื่องท่าเรือเยอะไปแล้ว เข้าใจว่าทุกคนก็รับทราบ พี่น้องการท่าเรือของผมก็เริ่มกันแล้วตอนนี้ เริ่มใส่เสื้อกันแล้ว สีดำบ้างสีขาวบ้างเซฟการท่าเรือบ้าง นี่ยังจะเสื้อต่อไปผมบอกว่า อุงอิงเกตเฮา อุงอิง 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 นั่นแหละ เรื่องอย่างนี้เรื่องไล่คนนี่เราจำนานอยู่แล้ว ไม่ต้องบอกเลยว่าจะไล่แบบไหน เห็นไหมครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าเรามานั่งอยู่ตรงนี้เอ้ย มันจะชนะไหมวะ จะสู้เขาได้ไหมวะ เขาจะมาทำอะไรเราหรือเปล่าวะ ไม่มีทางพี่น้อง สมัยนี้ไม่เหมือนสมัยเก่า มันมีหลายอย่าง ที่จะเป็นเกราะป้องกันพวกเรา ถ้ากลัวผมก็ไม่มายืนอยู่ตรงนี้หรอก แล้วพวกผมก็จะไม่ยืนตามหลังพี่น้อง แต่จะเดินนำหน้าพี่น้อง แต่ไม่ใช่นำหน้าที่แมวมันบอกว่าเสียงปืนดังเมื่อไหร่ผมจะเดินนำหน้า สุดท้ายมันไปอยู่ดูไบเลย รับรองพวกเราทั้งหมดที่อยู่ที่นี่จะไม่เป็นแบบนั้นเด็ดขาด เราจะนำหน้าประชาชน เพราะเราคือคนของประชาชน เพราะฉะนั้น ไอ้ใครที่ดูถูกดูแคลนคปท.หรือสสปส.หรือ พันธมิตรที่มาอยู่ตรงนี้ทั้งหลาย รับรอง คิดใหม่ มึงไปคิดทำไม พวกเราวิ่งเร็วกว่าพวกมึงแหละแต่เราไม่วิ่ง เพราะพวกมันนะพุงโยแล้วมันวิ่งไม่ไหวแล้วไปยืนที่โน่นไปเกะกะเขาเปล่าๆมันทำอะไรได้อะ ที่เขากำลังจะไปดิบนานอยู่อะ มูลนิดมูลที่ร่วมกตัญญูยังบ่นเลย พี่บินพี่ไทยเรายังบ่นเลย เกะกะเขา สั่งการก็ไม่เป็น ไม่รู้ไอ้ตรงเนี้ย สมควรมอบให้ใครให้ใครเป็นคนรับผิดชอบแม่มั่วเลยต่างคนต่างสั่งต่างคนต่างสั่ง แต่เวลาเขาถามว่าเฮ้ยทำไมไม่เตือนภัย SMS ทำไมไม่ส่ง เบาะแบะเบาะแบะเบาะแบะโยนกันไปโยนกันมา เพราะอะไรพี่น้อง ผมก็สงสารข้าราชการเหล่านี้นะผมก็เคยเป็นข้าราชการมาเก่า เพราะมันต้องรอรับคำสั่ง ไอ้ผู้บัญชาการเหตุการณ์เนี่ยถ้ามันเก่งจริงมันรู้จริงมันตั้งใจจริง มันรู้งานจริง อันไหนก่อนทำก่อนอันไหนทำทีหลัง ทุกอย่างมันก็ปฏิบัติการไปอย่างรวดเร็ว วันนี้มันยังทาบอดกลำช้างอยู่เลย นี่ขนาดตึกเดียวนะพี่พ่อแม่พี่น้อง แล้วถ้ามันพังแบบประเทศพม่าเขาล่ะ ตายเป็นพันๆเนี่ยป่านนี้มันปล่อยให้เน่าแล้วไม่ใช่เหรอ มันทำงานไม่เป็น คนที่เก่งคนที่ทำงานเก่งมันก็ไม่ปล่อยมือให้เขาทำอย่างอิสระ ตัวเองแค่ support ก็นั่นเอง เครื่องมือไม่พร้อมเอามา อาหารไม่พร้อมสั่งมาเงินไม่พร้อมอนุมัติมา เท่านี้คนทำงานมันก็ไปได้แล้วไปโลดแล้วพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยผมก็สงสารสุนัขเหมือนกันเนี่ย เพราะว่าเวลาปฏิบัติงานเนี่ยมนุษย์เราก็ใส่รองเท้าสุนัขมันเดินเท้าเปล่าอ่ะ โอ้ยแล้วไปดูงานอย่างนี้แต่ละคนเนี่ย แต่งตัวเสื้อขาวจั๊ว ยังเอาออกมาจากห้องคณะรัฐมนตรี แล้วไปลุยทำเดินขวางหน้าเขา ขวางกล้องเขาขอให้กูได้อยู่หน้ากล้องกูก็พอใจแล้ว มันทำตัวเป็นดาราหน้ากล้องอะพ่อแม่พี่น้อง แล้วเราจะปล่อยให้บริหารบ้านเมืองต่อไปไหวอะ แล้วจะทำไม ไล่มันดีไหม เอาดังๆ รัฐบาลนี้ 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 มันต้องอย่างนี้สิครับขอบคุณมากครับ